ชมครับมีเจ้าของคลิปเขาตั้งคำถามว่าใครใส่บาตรเพราะเห็นทั้งพระแล้วก็ไปทำแบบเปิดบาตรแบบนี้ตีสี่ แต่มองไม่เห็นคนใส่ สุดท้ายแล้วพระเนี่ยเป็นพระจริงหรือเปล่านะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาให้ครับไปดูภาพวงจรปิดพร้อมๆกันแล้วช่วยกันดู เห็นเหมือนกันไหมฮะ
จีวรแน่ๆจีวรแน่ๆ
เออผมก็เห็นเป็นพระ กล้องหน้ารถเขาถ่ายติดเอาไว้นะฮะที่ถนนพญาสัจจาตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรีตีสี่ครับ มีพระรูปหนึ่งยืนอยู่ริมถนน เราดูแบบนี้ก็คือเอ้ยยืนรับบาตรอยู่นั่นแหละจากญาติโยมให้ศีลให้พรเนี่ยนะ เจ้าของคลิปเขาบอกที่ชวนหลอนคือมันไม่มีใครยืนใส่บาตรไง นะขยี้ตาแทบไม่ทันเลยเนี่ยถามเลยใครใส่บาตรเพราะทำท่าเหมือนรับบาตรจริงๆแล้วพระรับบาตรใคร คุณธนกฤตม่วงศรีเป็นคนโพสต์คลิปนี้ฮะเขาเล่าให้ฟังเลยว่าเขามากับญาติๆเนี่ยรวมเจ็ดคนนั่งรถกันมา
ผมไปรับน้องสาวครับ ไปรับน้องสาวที่แถวแถวหลังเซ็นทรัล
เห็นเหมือนกันหมดเลยมีพระยืนอยู่ขวามือ
ที่ น้องสาวกลับบ้านดึกเลยก็เลยขับรถไปรับ
ยืนเปิดบาตรแล้วก็ปิดบาตรลงไปให้พรเสร็จปุ๊บขับรถไปมาเอะใจเฮ้ยตีสี่
ก็ขับกลับมาเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยผมเห็นเห็นพระยืน
พระออกมาอะไรตอนนี้ ย้อนกลับไปดูนะครับเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายตรงที่พระยืนเนี่ย
ยืนอยู่ ลักษณะ
ตอนแรกคิดว่าก็คงจะมีคนนั่งอยู่ในความมืดแต่สิ่งที่ถ่ายได้คืออะไรว่างเปล่า
ที่ เราเจอพระยืนตอนตีสี่
ไม่มีใคร มีแต่ถังขยะและหญ้าขึ้นรกปกคลุม
คืนนี้นะครับ เห็นนะครับ
ไม่มีคนเลยนะฮะ
มี
คือคุณธนกฤตบอกผมน่ะเชื่อเรื่องลี้ลับเรื่องวิญญาณเป็นไปได้หรือเปล่าว่าวิญญาณมาใส่บาตรพระขอส่วนบุญครับ
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างใน แต่ข้างในเป็นป่านะครับ เป็นป่า ข้างในเป็นป่านะครับ ระหว่างทางเนี่ยผมเห็นเห็นพระยืน ยืนอยู่ ลักษณะ กำลังให้ให้พรคนที่ใส่บาตรมือก็จับฝาบาตรอยู่ แล้ว ผมก็ไม่เห็นนะว่ามีใครมีใครใส่บาตรพระ มีพระยืนอยู่องค์เดียว แล้วพอผมขับรถผ่านผ่านพระมาแล้วผมก็ยังมองกระจกหลังอยู่ พระก็ ปิด ปิดฝาบาตรเสร็จแล้วก็หันเลี้ยวเลี้ยวทางขวามือแล้วก็เดินต่อ
เดินต่อไปเลย
ใช่ครับ แต่ไม่มีคน
ไม่มีคน
แล้วก็เลย กลับมาก็เลยมาคุยกันว่ามีใครเห็นบ้างก็เห็นเห็นกันหลายคน
โอ้เราเจอแบบนี้เราก็เลยหาข้อมูลใหญ่เลยคนนี้คือป้าชื่นครับป้าชื่นฟังเรื่องที่ทีมข่าวเล่าให้ฟังแกตกกระจายขนลุกเลยแกบอกเฮ้ยชาวบ้านหลายคนก่อนหน้านี้บอกเจอคนแก่ผมขาวใส่ชุดขาวอยู่บริเวณนั้นแหละนะแล้วก็ยืนยันว่าช่วงแบบ ตอนเช้ามืดอย่างนี้เลยจริงๆและตอนนั้นน่ะจะไม่มีพระออกมาเดินบิณฑบาตเลยนะ ทีมข่าวเราไปสำรวจบริเวณที่คนถ่ายพระได้นะครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งคุณผู้ชมดูแล้วกันเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งมีรั้วเหล็กกั้นสูงระดับเอวมีป่าหญ้ารกไม่มีทางเข้าบ้านใครเลยและเป็นที่จอดรถของร้านค้าแถวนั้นครับและไอ้ตึกสองข้างทางไม่มีใครอยู่ด้วยมีแต่ป้ายเปิดให้เช่าอ่ะคุณผู้ชมคิดยังไงเนี่ยนะเอาลองส่งข้อความมาคุยกันได้นะหรือใครอยู่เมืองชลแถวๆนั้นเนี่ย รู้ประวัติอะไรดีๆลองส่งมาคุยได้ นะเออแปลกมากเลยเพราะว่าตอนแรกคือไม่เจอคนก็ว่าแปลกแล้วป้าชื่นบอกไม่มีพระด้วยเนี่ยน่าตกใจยิ่งกว่านะฮะ
คนหรือผี
ไม่รู้
ผีหรือคน พระหรือผีผีหรือหรือพระ
เออ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง